โฆษณา ร้าน ที เอ็น ที Shop บริการเติม Robux rate หก และยังมีบริการกดไอเทม map ต่างๆ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ร้านมารุช็อปบริการเติม Robux gift item ของ map ต่างๆ ปลอดภัยไว้ใจได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้าน Dog Bug Shop บริการ gift item map ต่างๆ เช่น Blox Fruits Anime Mania All Star และยังรับเติม Robux ด้วยอีกนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้าน Roblox Shop ที เอช บริการเติม Robux rate ห้า และยังรับฟาร์ม map Blox Fruits อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
อ่าสวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน map Anime Fighter Simulator นะครับหลายคนก็เริ่มมาเมนแล้วล่ะว่าพี่ทำไมพี่มาคลิปโทษทีครับพอดีพอดีแบบช่วงนี้มีปัญหานิดหน่อยนะเออหลายๆเรื่องนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงอัปเดตหน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูนะครับนี่ก็คือจะเป็นเอ่อตอนที่เราเข้ามาเนาะเขาจะเขียน patch ไว้ว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับอ่ะอย่างแรกนะครับผมก็คือด่านใหม่นั่นเองนะครับผมนั่นก็คือด่านจากเรื่อง คิซึโนะยายบะนะครับดาบพิฆาตอสูรของเราที่หลายๆคนก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับและก็ตัวละครใหม่นะครับทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับมันรวมตัวลับอยู่ในนั้นแล้วนั่นเองนะครับผมอ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องเอ่อโหมดใหม่นะครับก็คือเอ่อโหมดเอ่อ Time Trial นะนั่นไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะเออซึ่งโหมดเนี้ยนะครับมันคือโหมดเหมือน dungeon นะครับอารมณ์คล้ายๆ Infinity Mode แต่มีเวลาจำกัดแบบว่าเฮ้ยนายอ่ะต้องผ่านด่านเนี้ยในเวลาเท่านี้นะครับเอออะไรประมาณนี้ซึ่งไอ้โหมดใหม่เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปอธิบายไว้ช่วงท้ายนั่นเองนะครับอ่ะต่อมานะครับมันก็จะเขียนว่าเออ new ตู้ใหม่นะครับของด่านโคโรฮะนั่นเองนะครับก็คือตู้เติมตังค์นั่นแหละครับผมมาใหม่ <laughs> หิว Robux อีกแล้วนะเราอ่ะเออต่อมานะครับก็จะเป็นเอ่อฟรีคูณสองในการเปิดไข่นั่นเองนะครับทุกทีเราจะเปิดไข่ทีละตัวทีละตัวทีละตัวพวกเติมตังเนี่ยก็จะเปิดทีละสามใช่ไหมแต่รอบนี้ครับถ้าน้องทำ quest ของเอ่อ Time Trial ผ่านนะน้องก็จะได้เอ่อเปิดทีละสองไข่แต่พวกเติมตังก็จะได้สี่ไข่อะไรประมาณนี้เนาะซึ่งเอ่อวิธีการทำให้มันได้เนี่ยก็คือลงให้ครบ ยี่สิบสี่ wave นั่นเองนะครับผมอ่าต่อมานะครับก็จะเป็นเอ่อเรื่องหลังๆและไม่ค่อยมีอะไรมากก็แค่แบบพวกเอ่อแก้เอฟเฟกต์ใหม่แก้ bug อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตนะครับผมอันนี้คือถ้าใครแบบเออรู้อยู่แล้วหรือเคลียร์อยู่แล้วปิดคลิปไปได้เลยครับอันนี้เราแจกครบแล้วความรู้ที่อัปเดตเข้ามาทั้งหมดต่อมานะครับก็เป็นโค้ดนะครับผมซึ่งโค้ดเนี่ยเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ให้แล้วกันนะเพราะว่าพี่ขี้เกียจมานั่งไอ้นี่เนาะเพราะพี่ก็จำไม่ได้นะว่ามีอะไรบ้างเพราะว่ามันก็มีแค่อันสองอันเนี่ยแหละพี่จำไม่ได้เหมือนกันนะน้องๆก็ลองเอ่อไปดูตรงใต้คอมเมนต์พี่นะครับพี่ปักหมุดไว้ให้นะเอาไปเติมใช้กันได้นะครับผม ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงด่านกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าด่านคิซึโนะยาอิบะเนี่ยเราต้องถึงด่านไททันนะครับ ใช้เงินเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า ล้านนะครับ เพื่อเปิดประตูเข้ามาด่านนี้นั่นเอง ซึ่งมันค่อนข้างมหาศาลสำหรับคนที่ไม่ได้เติมตังค์นะครับ แต่มันเป็นเรื่องง่ายสำหรับคนที่มีตังค์นะครับผมอ่ะก็แน่นอนครับ หลายคนต้องถามแน่นอนว่าตู้นี้ควรสุ่มไหมนะครับ ซึ่ง stat เนี่ยโดยรวมเนี่ยก็อ่ะเมื่อเทียบกับด่านไททันเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างกันเนาะต่างกันแค่ห้านะครับผมเออแล้วไหนจะมีเรื่อง skill ที่มันดูแบบ ดูแล้วแบบไม่ค่อยเก่งนะครับผมอันนี้พี่พูดเลยนะ พี่ดูแล้วก็แบบหึ อะไรนะอะไรเงี้ยประมาณนี้คือแบบฮิตเดียวแต่แบบไม่ได้แบบปุ้มตามเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเออเฮ้ย หลายคนก็ลังเลนะครับ แต่แน่นอนครับ ตู้นี้ราคาค่อนข้างสูงครับ ถ้าคนไม่เติมตังค์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน แต่ถ้าคนเติมตังค์เนี่ยอยู่ประมาณ ห้าแสนนะครับ คือมันแพงมากสำหรับมือใหม่นะครับ หรือก็คือคนที่เพิ่งขึ้นมา ด่านเนี้ยใหม่ๆ มันเป็นอะไรที่แพงมากเลยนะครับ ซึ่งพี่แนะนำนะครับว่าเออมาถึงเนี่ยเราเปิดสุ่มนะครับ และใช้ตัวละครพวกเขาเลยนะครับผมอ่าแต่ถ้าน้องๆเนี่ยมีตัวที่มันเป็นตัวโหดอยู่แล้ว แล้วมีเลเวลนะครับ เออ ก็ เอามายัดเวลพวกนี้ได้นะครับ ซึ่งเอ่ออ่ะเดี๋ยวพี่เทียบไปดูแล้วกันนะครับ เมื่อก่อนนะ ถ้าเราเล่นด่านไททันใช่ไหม เราจ่ายเงินประมาณ สามแสนใช่ไหมเออ ซึ่งเอ่ออ่ะสมมติฮอกพี่นะครับ กินนะครับ เอ่อ เจ้า E ตัวละคร epic นะ เออ เนี่ยดูดิ หนึ่ง บี เลยอ่ะคนดู เราจ่าย เจ็ดแสนคือ หนึ่ง บี ทุกครั้งเนี่ยเราต้องเปิด ได้ระดับ เอ่อเขาเรียกว่าไง Shiny Legend ของด่านไททันนะครับ ถึงจะได้ หนึ่ง บี นะ หนึ่งพัน ล้าน ซึ่งโหมันต่างกันเยอะมากๆเลย อันนี้แค่ Epic อะเว้ย แล้วดูคิดดูนะ ถ้าเป็นแบบ เนี่ยระดับ Legend Epic ยี่สิบห้า ล้านครับ แน่นอนครับ เวลคนดูเนี่ยพุ่งมากๆเลย ถ้าน้องอยากได้ตัวดีๆ ให้ไปหาสุ่มตู้เอานะครับ แต่เมื่อไหร่ที่น้องจะปั๊มเลเวลตัวละคร ให้มาที่เมืองนี้แล้วก็เก็บเงินฟาร์มเงิน และมาสุ่มตัวเอาในนี้ครับ เพราะตัวละครในนี้มันก็ไม่ได้เก่งเวอร์วังกับตัวเก่าๆมากนักนะ เท่าที่ลองเล่นๆดูนะครับ ก็แบบรู้สึกเฉยๆสักเท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่มากไหนนะ อืม แต่อย่างน้อยๆก็เก่งกว่าไอ้ไททันยักษ์นะครับ อืม ก็ประมาณนั้นนะนะ เออ ซึ่งก็จะประมาณนี้ ส่วนตัวละครนะครับ ก็จะมีเอ่อพวก common สองตัวนะครับ ก็จะเป็นเอ่ออินโนสุเกะกับเนซึโกะนะครับ rare เนี่ยก็จะเป็นเอ่อทันจิโร่ epic ก็จะเป็นเซนิสึนะครับ legend ก็จะเป็นกิยูนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ mythic ก็จะเป็นเอ่อ เรนโกคุนะครับ ตัวละครลับเนี่ยแน่นอนครับ พี่รู้แล้วว่าเป็นใครนะครับ แต่ก็ยังหาไม่ได้ เดี๋ยวหาได้เราจะมารีวิวให้นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ เรามาพูดถึงด่านหน่อย ด่านเนี่ยก็จะมีบอส เอ่ mini boss แล้วก็ unit ต่างๆนะครับ แต่นะครับมีจุดลับนะครับที่น้องๆสามารถมาทำ quest ได้นะครับ ก็คือขึ้นตรงนี้นะครับอ่าจะมีเขานะครับผมจะมีเอ่อ โคชิโบเนาะเออเลือดอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ล้านนะครับนี่ตัวเล็กๆนะครับเป็น quest เหมือนด่านของโทกะนะครับผมก็นั่นแหละ ตีแล้วก็รับ quest ไปนะครับประมาณนี้เนาะเออก็ลบ quest ก็จบเลยก็ได้นะครับแต่นะครับถ้าใครเอามาฟาร์มตรงนี้ก็ได้นะสามารถเข้ามายืน เอ เอฟ เค ตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันก็ได้เงินดีเหมือนกันนะเท่าที่พี่ลองดูนะครับผม แล้วฆ่าง่ายด้วยครับผมฆ่าง่ายกว่าไททันยักษ์ด้วยแล้วตัวเนี่ยไม่ค่อยเกะกะจอสักเท่าไหร่นะครับเออตัวมันเล็กๆกดง่ายๆนะครับผมเรื่องการหลุดเฟรมการหลุดอะไรเนี่ยมันน้อยมากกับพวกตัวไททันยักษ์ดูดิ ตัวเบลอเลยโว้ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาวิ่งดู mini boss กันหน่อยแล้วก็ unit นะครับอ่ะถ้าเป็นเอ่อ อสูรนะครับระดับแรกก็จะสิบสองล้านนะครับอ่ะถ้าเป็น mini boss ก็จะร้อยล้านนะครับอ่ะ อันดับสองก็อยู่ที่ยี่สิบห้าล้านนะครับผมอันดับสามล่ะ หาก่อน อันดับสามอยู่ไหนวะ อ่ะอันดับสาม จุบจุบอันดับสามก็อยู่ที่สี่สิบล้านนะครับผม และตัวบอสตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คืออาคาสะซังนะครับผม นั่นคือเลือดสี่ร้อยห้าสิบล้านนั่นเองนะครับพี่ไม่แนะนำให้ตีสักเท่าไหร่นะ เท่าที่พี่ลองพี่คิดว่าตีร้อยล้านเนี่ยได้สี่รอบเนี่ยคุ้มกว่านะครับเพราะว่าตีเร็วกว่ากันเยอะเลยนะ แต่นะครับถ้าแบบใครไม่รีบเนี่ยก็สามารถมาตีอาคาสะได้นะ มันก็จะได้เงินเยอะกว่านิดหน่อยแต่ก็ ใครมันเร่งหรือใครรีบก็อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคือเราตีอาคาสะจน dungeon เอ่อ trial มานะ <laughs> มันก็ยังไม่ตายนะครับผมนั่นแหละมันประเด็นนะก็เลยแบบพี่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ก็ตีไอ้พวกเลือดร้อยล้านเนี่ยแหละไปก่อนนะครับช่วงแรกๆนะพอน้องเก่งมากๆแล้วค่อยมาตีเจ้าอาคาสะนะครับผมหรือไปตีโคชิโบอยู่ข้างบนก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเอ่อตู้อีกตู้หนึ่งนะครับผมนั่นก็คือตู้จากโคโดฮะนั่นเองนะครับผมซึ่งตู้โคโดฮะเนี่ยเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูสักหนึ่งทีแล้วกันนะครับพี่ก็อยากได้ตัวเก่งๆเหมือนกันนะซึ่งตู้โคโดฮะเนี่ยค่อนข้าง stat ค่อนข้างดีนะเออถ้าเป็น shiny นะครับแต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาก็ตูดนะครับก็ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับผมอ่ะก็จะมีพวกมินาโตะพวกอะไรอันเนี้ยพี่ไม่ค่อยดูนาโตะพี่ก็เลยไม่รู้นะว่ามีตัวอะไรบ้างแต่ดูจากอันเนี้ยน่าจะมีนาโตะไอตัวเนี้ยไม่รู้อะไรไอสองตัวเนี้ยเดี๋ยวเราสุ่มสักหนึ่งทีนะครับผมอ่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อาร์ นะครับ ดูกันสิเราจะตัวดีโอ้ ตัวกากสุดเลยนะฮะ <laughs> อืมพี่ก็ได้ตัวกากๆมาเยอะแล้วล่ะนะฮะ <laughs> ชินแล้วชินแล้วครับคนดูเออนี่นี่อ่ะก็ stat เนี่ยเวลสิบหกนะครับอยู่นี่อ่ะถ้าเป็นแบบเวลหนึ่งล่ะ stat เขาจะอยู่ประมาณไหนเนาะ ก็จะอยู่ที่ห้าสิบสามนะครับก็ไม่ต่างกับโบลี่นะครับต่างกันแค่สองคะแนนนะพี่ก็ไม่แนะนำให้สุ่มสักเท่าไหร่นะครับผมเออ ถ้าดวงไม่ดีอะนะเออต่อมานะครับนั่นก็คือ Trial Mode โหมดใหม่นั่นเองนะครับผมอ่ะ Time Mode อ่ะ Time Trial อ่ะเขาเรียกอย่างนี้นะครับก็จะอยู่ด่านดาวนาเมกนะครับผมน้องๆก็วิ่งมาตรงนี้เลยนะครับผม นี่แล้วก็เข้าประตูไปนะครับอ่ะ ซึ่งนะครับ dungeon เนี่ยมันจะรีทุกๆเอ่อสามสิบนาทีนะครับผมสามสิบนาทีปุ๊บน้องก็กลับมาเล่นใหม่ได้นะครับแต่ถ้าน้องๆเข้าไปเล่นเนี่ยแล้วกว่าจะจบดันเนี่ยก็จะ กลับออกมาก็เหลือประมาณ สิบห้า นาที สิบ นาทีอะไรประมาณเนี้ยนะน้องสามารถเล่นได้ทั้งวันเลยเกมนี้ปัจจุบันไม่ต้องยืน เอ เอฟ เค แล้วนะครับเออ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะว่าข้างในโหมดเนี้ยนะครับ เขาจะมีข้อดีนั่นก็คือถ้าเราตีไปเนี่ยแล้วเราจะได้พวกเอ่อพวก debuff หรือเปล่าอันนี้เขาเรียก buff เออ buff แล้วกันนะครับพวก boost นะครับก็คือจะมี boost damage นะครับมีทั้งหมด สี่ อันนะ boost damage boost เงิน boost lucky และ boost อี เอ็กซ์ พี นะครับผมมีทั้งหมด สี่ อันนะครับผมซึ่งถ้าน้องนะครับไม่ได้กะมาเพื่อจะตีเอาเงินหรือตีเอา lucky นะครับ ไม่ต้องเข้าไปครับเสียเวลาชีวิตนะแต่ถ้าน้องอยากเข้ามาแล้วมาเอาไข่กดเพิ่มนะครับหรือกดไข่เพิ่มเนี่ยก็คือให้เป็นสองฟองเนี่ยก็สามารถเข้ามาเล่นให้ถึง ยี่สิบสี่ wave นะครับมันค่อนข้างง่ายนะครับผมเออก็ลองเข้ามาเล่นกันดูได้นะครับเดี๋ยวไม่แน่อาจจะมี live stream นะครับช่วยแบกคนดูไปไปเล่นนะครับผมก็ลองลองดูกันด้วยละกันนะครับซึ่งคลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เป็นแค่การอัปเดตบอกเล่าให้ฟังนะครับส่วนรีวิวตัวละครเนี่ยตอนแรกก็ว่าจะรีวิวนะแต่ก็เดี๋ยวอะรีวิวหน่อยแล้วกันนะครับคลิปมันก็นานแล้วล่ะสิบนาทีแล้วเดี๋ยวเรารีวิวแบบรวดเร็วรวดเร็วแล้วกันรวดเร็วทันใจไวไว้โชคแล้วกันเออและเดี๋ยวไอ้โหมดเอ่อโหมด Time Trial เนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะ เป็นเร่งคลิปให้ดูแล้วแล้วพี่ก็จะอธิบายให้แบบสั้นๆแล้วกันเนาะ น้องๆจะได้เข้าใจนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เอ่อตัวละครอย่างระดับ Mythic นี่ครับเรนโกคุนั่นเองนะครับผมอ่ะมาดูท่ากันหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ อ่านี่หน้าตาของเรนโกคุนะครับถือว่าโมเดลสวยนะเท่าที่พี่ดูเนี่ยเออเฮ้ยสวยสวยใช้ได้เลยนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ damage เนี่ยมันก็ตีปกติอันนี้เราอยู่ที่ test damage เราสามารถเช็คได้อยู่แล้วนะครับเรามาดูแค่ skill พอนะครับว่ามันเป็นฮิตยังไงนะอ่ะตีไปปุ๊บชาร์จครับ skill ตีฟื้นลูดโป้งนะครับผมฮิตเดียวนะครับอ่ะตีหนึ่งที่สองที่ สามที่ สี่ที่ ห้าทีทีที่หกครับเริ่ม skill นะครับอ่ะก็ damage อย่างที่เห็นนะครับผมอ่ะโอเค ต่อมานะครับผมก็เอ่อจะเป็นเอ่อระดับ regen นะครับอ่ะ shiny นั่นก็คือเอ่อเจ้ากิยูนะครับชุดหน้าตาแบบ ชุดวอร์มเนาะโอเคนะครับเรามาดูกันนะครับอ่ะกิยูตีหนึ่งที่ สองที่ สามที่อ่ะ สี่ที่ ห้าทีอ่ะแล้วก็หกทีเช่นเดียวกันกับเรนโกคุนะอ่ะก็จะเป็นเอ่อ skill แบบเป็นน้ำน้ำนะครับฟุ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 บแล้วก็ปาดทำเป็นหลายๆฮิตนะสำหรับกิยูนะครับค่อนข้างโอเคเลยเดี๋ยวพี่ปรับเอฟเฟกต์ให้หน่อยแล้วกันจะได้ดูได้เท่เนาะอ่ะโอเคแต่ไม่เป็นไรดึงกลับมาก่อนเลยนะครับพอละ เดี๋ยวเราเอากิยูแบบเวอร์ชั่นที่ไม่ใช่ shiny นะครับ เออมีปะวะเอามีอยู่นี่ครับอ่ะจึ๊บอ่ะนี่หน้าตาก็โอเคตามแบบฟอร์มเขาเลยนะครับ อ่ะนี่ตีหนึ่งที่มันก็ตีเท่ากันแหละสองที่ สามที่ สี่ที่อ่ะ ห้าทีอ่ะหกทีเดี๋ยวเรามาดู skill ครับว่าเหมือนกันไหมนะโอเคสีไม่เหมือนกันนะครับผมอ่าแล้วก็ฟันหลายๆฮิตนะครับเป็นการ dash แล้วก็ฟันหลายๆฮิตเนาะอ่ะต่อมานะครับผมก็เออเจ้า เอ่อเซนนิสึละกัน พี่ขอเอาเซนนิสึไปทั้งสองตัวเลยนะ พร้อมกันมันจะได้เร็วๆเนาะคนดู เออ เดี๋ยวคนดูบ่นกันนะครับ พี่แม่งรีวิวโคตรนานเลยขอโทษที อ่ะ <laughs> เซนนิสึก็จะมีสองร่างนะครับ ก็จะเป็นหัวฟ้ากับหัวเหลืองอย่างนี้นะ หน้าตาก็จะตูดๆหน่อยนะคนดู damage อาจจะไม่เท่ากันนะครับผม อ่ะ โอเค เราใช้ไปพร้อมกันเลยนะครับผม อ่า เซนนิสึเนี่ยจะ skill ง่ายหน่อยครับสามทีก็มาแล้วครับปึ๊บอ่ะ ปาดเหมือนกันเลยเนาะ คนดูก็จะเห็นนะครับว่าเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ จิ้วฟุ๊บอ่าโคตรเท่เลยนะเว้ย เออ แต่ไม่ชอบความเท่ของมันนะครับสำหรับแบบนี้นะ โอเค ต่อมาครับทันจิโร่นะครับทันจิโร่เนี่ยจะต่างออกไปหน่อยนิดหนึ่งนะครับผม เออ ซึ่งนี่ก็จะเป็นร่างอสูรนะครับผมฮ่าหน้ายิ้มยิ้มแล้วก็อันนี้ร่างแบบทันจิโร่ที่แบบ ดูเป็นแบบพระเอกมาหน่อยนิดหน่อยนิดนึงนะครับ อ่ะทันจิโร่ตีหนึ่งที่ สองที่ สามที่ สี่ที่ อ่ะแล้วร่าย skill ครับ มาฟรึบอ่า skill เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนสีครับจากสีแดงเป็นสีฟ้า สีฟ้าเป็นสีแดงอะไรประมาณนี้ โอเค ตามนั้นนะฮะ ต่อมาครับจะเป็นเอ่อเจ้าลืมชื่ออะไรเจ้าหมูอ่ะ หาก่อนพี่เป็นเหมือนจะเป็นหวัดนะเนี่ยไหวหรือเปล่าวะเนี่ย อ่ะเจ้าหมูเจ้าหมูเออเดี๋ยวเราหาร่าง shiny เขาก่อน อยู่ไหนวะ นี่นี่นี่อิโนสุเกะนะครับผม เจ้าอิโนสุเกะเนี่ยโหโคตรสวยนะครับ หน้าตาโอเคใช้ได้นะครับ แต่กล้ามตรงนมนี่มันดูแบ่งๆนะ <laughs> ก็เอออ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับเอาเรามาลอง skill ก่อน ปุ๊บตีหนึ่งที่ สองที สามที สี่ทีครับปาดฟึชอ่าโคราสีเนาะถอดหมวกจะเป็นสีม่วงนะครับ ใส่หมวกจะเป็นสีฟ้าและตัวสุดท้ายครับเนซึโกะจังตัวละครสุดที่ love ของเราอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเนซึโกะจังเนี่ยน่ารักสุดๆไปเลยคนดู พี่ค่อนข้างชอบเลยนะครับผมนี่ อันนี้เนซึโกะจังแบบเวอร์ชั่นมีกรงเล็บนะและก็เนซึโกะจังแบบน่ารักมุ้งมิ้งเออค่อนข้างสวยนะสำหรับเจ้า shiny นี่ครับผมอ่ะเรามาลองกันหน่อยนะครับว่า skill คล้ายกันไหมอ่ะจะเห็นนะครับว่าเอ่อตัวเล็กเนี่ยมันน่ารักมากเลยนะครับ ส่วน skill เนี่ยก็คล้ายกันเลยครับ เป็นการงัดขึ้นแล้วก็ทุบนะครับ ก็แค่ตัวเล็กกับตัวใหญ่แค่นั้นแหละนะครับ มันเป็น common อะเนาะคนไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เขาก็เลยแบบไม่รู้จะใส่ skill อลังการมาให้มันทำไมนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวตัวละครใหม่นะครับ ส่วนเเรื่องดันนะครับ เดี๋ยวเราเคงจะเป็นแบบตัดมาให้คนดูแล้วก็พูดนิดๆหน่อยๆ แล้วก็เอาไป เล่นกันเอง test กันเองกันก่อนนะครับเดี๋ยวพี่ก็ว่างๆ เดี๋ยวจะจะมาไลฟ์แล้วกันนะครับผมอ่ะประมาณนี้เนาะโอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยไปละ bye ครับผม